สวัสดีครับ มาพบกับผมในเกม Castle clash อีกนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา สุ่มเพชรนะครับ ทั้งหมด สองหมื่น เม็ดให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว่า จะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็จะมีการ์ดฮีโร่ด้วยนะครับ การ์ดที่ใช้สุ่มฮีโร่แทนเพชรได้เลยนะครับ ทั้งหมด อีก หกสิบสอง ใบนะครับ ก็คือ หกสิบสอง ตัวเลยเนาะ หกสิบสอง ตัวกับอีก สองหมื่น เม็ดนะฮะ เพชร สองหมื่น เม็ด ถ้าเกิดว่าเราสุ่มใช้เพชร เพียวเลยนะครับ ก็จะตกครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ใช้การ์ดฮีโร่ ด้วยนะครับ ก็จะ ทำให้เราได้ฮีโร่ง่ายขึ้นโดยที่ไม่เปลืองเพชรนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้การ์ดฮีโร่เนี่ยมันเพิ่งมาจริงๆเลยนะครับ มันไม่ได้ว่า มีมานานแล้วนะครับ มันเพิ่งจะมีครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลา ฝอยเยอะก็ เดี๋ยวผมมาเปิดโชว์เลยแล้วกันครับผม ตามตัวไปก่อนครับ โอ้ได้ได้ฮีโร่ฮีโร่ตำนานตัวนี้แต่ว่า ไม่ คือได้ฮีโร่ตำนานทีไรชอบแบบมีประวัติหรืออะไรฮีโร่ มาอยู่เลยคือตำนานแบบนี้ไม่ สีม่วง ฮีโร่รุ่นเบิกบุกเบิกตัวนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้เก่งแล้วนะครับ มันเป็นฮีโร่เก่าแก่แล้วนะครับ รุ่นบุกเบิก แต่เมื่อก่อนที่ผมเล่นน่ะมันเก่งนะ มันฮิวช่วยเพื่อนได้ เดี๋ยวนี้มันมีตัวที่ฮิวเก่งกว่า ทนยืนทนกว่ามาแล้วนะครับผม ต่อไปครับ โอ้ ได้ฮีโร่ตำนานอีกแล้วนะครับ คือได้ได้เปิดเหมือนเปิด สามตัวนี่จะต้องได้ตำนานสักตัวนะครับ แต่ตำนานอย่างนี้ก็ไม่เก่งนะครับ คือฮีโร่ตัวนี้มันจะเป็นแบบ skill มันจะปล่อยไฟนะครับ เป็น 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 เป็นทาง เป็น เป็นกากบาทบวกเนาะ เป็นรูปบวกนะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไป เปิดต่อครับ อ๋อ ไม่ งวดนี้ไม่มีตำนานมาเลยนะครับ ต่อครับ ยาวเลยครับ โอ้ ได้ตำนานมาตัวนึงครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเก่งมากนะครับ ก็เฉยๆนะครับ ต่อครับ ก็ยังไม่มานะครับตำนาน อ๋อ ได้แรดมานะครับ คือ แรดเมื่อก่อนนี่มันก็ มันก็เก่งอยู่นะครับแรด แรดก็จะเป็นฮีโร่ที่สามารถ ฮิลตัวเองได้นะครับ ก็คือมันจะแปลงร่างเป็นแรด ที่เดินสี่ขานะครับ แล้วก็จะไม่มีใครสามารถที่จะล้มเขาได้ เพราะเขาจะฮิวตัวเองแบบ เร่งฮิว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 อย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับแรดตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับ ผ่านครับ ต่อครับ เอาเป็นฮีโร่ ในตำละเอียดอีกตัวหนึ่งครับผม ตำนานจนละเอียดเลยนะครับ เป็นรุ่นบุกเบิกครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเป็นฮีโร่ปาขวานนะครับ ต่อเลยครับ เอาไปครับ ตอนนี้ก็สี่สิบ สี่สิบสองตัวเนาะ ยังไม่ได้เลยเลยครับ ช่องเต็มนะครับ เปิดจน อ่ะ เราขยายช่องไปครับ ใช้เพชรขยายช่องเลย แต่ถ้า เอ้า ได้นัก นักแม่นปืนนะครับ นักแม่น นักแม่นปืนสาวตัวนี้เนี่ยครับ เมื่อก่อนนี่เก่งนะ ผมไป เจอฐานไหนนะมีตัวนี้นี่ผมกลัวกลัวนะครับ เพราะว่า ไอ้เจ้า นัก อ่าเขาเรียกอะไรนะ นักแม่นปืนเนาะ อ่า โอเค นักยิงปืนสาวคนนี้ครับ มันจะมี skill อ่า เสก คอปเตอร์มาสามลำนะฮะ แล้วก็ไปโจมตีศัตรูที่เข้ามา รุกรานในฐานนะครับผม แล้วคือเรื่องของเรื่องคือคอปเตอร์มันไม่สามารถตีคอปเตอร์มันได้ด้วยนะ เหมือนอารมณ์แบบคอปเตอร์มันบินอยู่อะ คอปเตอร์เล็กนะฮะ แล้วก็โจมตีศัตรู โอ้โห มันโจมตีแรงมากนะครับ ถือว่า ถ้าผมคิดว่า คิดว่าใช้ตอนนี้ ยังเก่งอยู่ไหม ถ้าอัพสุดผมว่าเก่งอยู่นะ ยังเป็นฮีโร่ที่ น่าใช้อยู่พอตัวครับ สำหรับตอนนี้นะ ยังไม่ได้เลยนะครับ ยาวไว้ครับ เหรียญจะหมดแล้วยังไม่ได้อะไรเลยนะ ตัวนี้ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เก่งเท่าไหร่ ผมก็คิดว่าหน้าโหดๆนี้ต้องเก่งแน่เลย ที่ไหนได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมด หกสิบ แล้วเนาะ หกสิบ เหรียญ ไม่ได้เลยนะครับ ได้แต่ฮีโร่สี สีม่วง เออ ได้ตำนานตัว ฮีโร่สีเหลืองตำนานตัวหนึ่งนะ แต่มันตัวเริ่มต้น ไม่ได้เก่งอะไรนะครับตัวนั้น ต่อเลยครับ เพชร เพชรเลยแล้วกันครับผม เออ เปิดเพชรต้องได้ของดีแล้วแหละ ยาวไปครับ ยังเกลือสุดๆนะ สองหมื่นไม่รู้จะเกลือ เกลือถึงไหน ยาวครับ ได้แต่เมือกทั้งนั้นเลยครับ ไว้อัพ ไว้อัพ เกรดตัวละครเนาะ เมือกไว้อัพเกรดตัวละคร มานี่ครับไมเคิลมาแล้วครับ ที่ผมบอกว่ามันจะ พอมันตาย แต่ปั๊บมันจะเป็นผีนะครับ มีร่างผีที่มาตีเรานะครับ แล้วร่างผีนั้นเราตีไม่ได้ด้วย คือเราตีมันไม่เข้าจะขึ้นศูนย์ศูนย์งั้นน่ะ มันจะมีระยะเวลาอยู่ไม่รู้กี่วินะแล้วมันก็จะสลายหายไปนะครับ ต่อครับ ไมเคิลนะครับโอ้โหสองหมื่นจะได้แค่นี้เหรอ ไปยาวไป โอ้ สคูบัสนะฮะ ซูคูบัสไม่ไม่ตัวเมื่อก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็น อ่าฮีโร่ที่เก่งเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยเก่งนะครับมันจะใช้แส้นะครับ ฟาดแล้วยิ่งเวลามัน ไปเล่นกัน arena นะครับมันจะฟาดแรงมากเพราะเวลามัน skill มันเต็มนะครับ มันจะรวมพลังแส้มันฟาดแรงสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่ะแดกกูล่าครับ ต้องบอกว่าแดกกูล่าเนี่ยฮะท่านเขาเนี่ยเมื่อก่อนท่านเขาจะ เก่งนะเพราะท่านเขาจะบินไปใช่ไหม ปกตินะจะมีกำแพงกั้นตัวอื่นต้องตีกำแพงแต่ท่านเขาบินเลย ลอยไปเป็นฮีโร่รุ่นแรกๆไหม ที่เป็นแบบบินไปเสร็จปุ๊บ ไปถึงแต่ปุ๊บปล่อย skill จะปล่อยเป็นค้างคาววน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 รอบๆอะแล้วทำลายฐาน รอบๆด้วยโอ้เมื่อก่อนที่คือแบบ skill ตัวท่านเขานี่ถือว่าโกงแล้วนะ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ต่อเลยครับ อ่ะไมเคิลมาอีกแล้วนะครับ ต่อไป อืมทำไมเกลือเกลืออะไรขนาดนี้ เดี๋ยวผมลองสลับเปิดใบเดียวนะ กี่เหลือได้กี่เหลือกี่หมื่นแล้วครับเนี่ยเหลือหมื่นสองนะเนี่ยเปิดไปแปดพันแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเองนะ ไม่เห็นอะไรเลยครับ ผมเปิดฮีโร่ฟรียังยังจะดูดีกว่านะครับ ยังไม่มานะครับ ตัวเดียวนะครับ ตอนที่ผมได้ลิงเนี่ยผมเปิดตัวฟรีนะครับ อ่ะเลดี้ดีโอนะครับไม่ ก็ถือว่า เมื่อก่อน ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับโอ้ ได้สองตัวพร้อมกันเลยอ่ะ ได้เบิ้ลเหรอ เออแปลกจัง เออได้ได้ได้สองตัวพร้อมกันเลยนะครับแปลกไม่เคยเจอนะครับ ได้ฮีโร่สองสามตัวไอ้สองตัวซ้ำกันนะครับ <laughs> อ้าวไซเลนนะฮะ โชคเต็มอีกแล้วนะครับ โชคเต็มก็เปิด ไปครับ มันจะไม่มีอะไรเลยจริงๆหรอ โอ้โหตั้งสองหมื่นเม็ดเลยนะ โหถ้าสมมุติว่า เติมเงินมา เติมเงินมาเพื่อที่จะมาเปิดนี้คือแบบไม่เกลือล้วนนี่เครียดเลยนะ นี่คือหุ่นยนต์นะ หุ่นยนต์ที่เป็นแบบ ร่างนางจะเป็นหุ่นยนต์ คือนางจะขี่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ไปโจมตี skill เขาจะตีแรงทีนึงเนาะ โอเค ปล่อยครับ โอ้ยเกลืออีกแล้วนะครับ เบนดิคัตนี่ก็เกลืออีกแล้ว ไม่เกลือจนสุดๆนะฮะ มา ไม่มีอะไรครับ ร่างใหญ่เฉยๆดูเหมือนหน้าตาจะเก่งแต่ว่าไม่เก่งนะฮะ อืมมันไม่มีดีๆให้เราสักตัวเลยเหรอ พูดเป็นเล่น อุตส่าห์เก็บเพชรตั้งนานนะครับ มันไม่มีอะไรดีๆเลย ห้าพันแล้วนะครับ โอ้ได้ตัวตัวนี้อีกแล้วนะ ไม่ ไม่ work เลยนะ หมดกัน โอ้ได้ตัวกากอีกแล้วนะนกนกตัวนี้มันจะเป็น มันเป็นแบบคล้ายๆแบบกินนารีไหม กินนารีร่างนกนะฮะ เป็นกินนารีครับเป็นกินนารีแล้วก็แบบ ปล่อย skill แบบ โจมตีเป็นเขาเรียกสามตัวเนาะปล่อย skill โจมตีสามตัวแต่นางตายง่ายจังเลย ชอบโดนสอยตกนะฮะ ปล่อยมันจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ สองหมื่นเลยนะเว้ย ผมยังเก็บไม่ครบแสนแล้วลองเปิดทิ้งเหรอ หมดกัน อ่ะเทพเจ้าทอนะครับ Thunder God นะครับ เมื่อก่อนนี้ ตอนนี้ผมว่าเก่งนะ ผมเคยใช้อยู่ครับ เขาจะใช้ค้อนนะครับ มาตีที่ฐานศัตรูนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า ผ่าใส่ศัตรูอีกทีนะครับ <laughs> โอ้ my god แม่งตัวกากซ้ำเลยสองตัวมีอะไรให้กูดีๆมั้งเลยเหรอ อ้าว หมดกัน เหลือเจ็ดร้อยนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรดีนะครับ เหลือร้อยกว่าไปหาเพชรมาเติมหน่อยดิ อ๋อ สิบแปดเม็ด ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เอาให้หมด หมดเนื้อหมดตัวไปเลย เมื่อกี้เพิ่งได้มา ไป สามร้อย มีอะไรอีกไหมอืมขายให้หมด สองร้อยลองดูก่อนนี้สองที ไอทีหนึ่งเป็นไงมั่ง สี่ร้อยห้าสิบโอ้มันมันเหลือ มันเหลืออีกสิบเมตรเองอะ อยากจะได้สิบเมตร มีมีเพชรหรือเปล่าวะ ไม่มี login ล่ะ login ได้ห้าเม็ด login ก็ได้ห้าเม็ดนะครับ มันขาดอีกห้าเม็ดอ่ะ จะเปิดช่องสาม สามมันสักหน่อยฮะ อ่ะ ของฟรีล่ะ หาได้สิบเม็ดเลยโอเคจบ มา รอบสุดท้าย มึงจะให้กูเกลือหรือจะให้กูดีๆให้ดีสักทีไม่ได้เลยไงวะ นั่นไง ได้ดีได้ได้ดีรอบสุดท้ายจริงๆ แต่ตัวนี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะเป็นราชินีหิมะนะฮะ แม่ง ได้ดีตัวเดียว ไม่น่าไปเปิดใช้เพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะ หมดกัน ดู รอบนี้ถือว่า ดูดีที่สุดแล้วนะครับ ที่เหลือแม่ง คือแบบสุดนะครับไม่อยากจะบรรยาย อือหือ เออ มันเป็นอะไรกับเกมนี้วะเนี่ยแบบวันนี้นี่ไม่มีดวงเลยนะครับไม่ได้เลยเลยครับ ที่ได้มาก็เกลือล้วนๆครับ แต่ผมโชว์ให้ดูหน่อยดิ คือสรุปคือรอกิจกรรมมันแจกอะดูดีสุดแล้วนะครับ ได้โอ้โหได้แถบนี้ไหมเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้สองตัว ตัวนี้อีกตัวนี้ นี่สองตัว คือสรุปคือ แม่งได้แต่แถบสีเขียวสีฟ้าสีม่วงกันเลยครับ สีเหลืองแม่งหลงมา อะไรสองตัวไหมสองสองสองตัวสามตัวเลยนะครับแล้วก็ไปเสือกเป็นตัวที่ กากอีกต่างหากนะฮะโอ้ หมดกัน ไม่มีไม่มีโชคด้านนี้จริงๆหรอก ไม่มีโชคด้านนี้นะครับ โอเคครับผม ก็คงต้องลากันไปก่อนด้วยความเจ็บช้ำนะครับ ครับ วันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมโอ้เจ็บจริงๆครับเดี๋ยวถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะทราบคลิปของผมก่อนใครนะครับผม ครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ